ทำไมต้องใส่ถุงมือนะ
ถ้าใส่ถุงยางมือจะจีบเข้ากันอย่างนี้จับขวดยาไม่ได้ นั่นไง
มุกอันนี้มุกอันนี้มุก
มุกเหี้ยอะไรผิดจริงๆอะ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับ กั๊กทรูแมนนะครับวันนี้อยู่ที่ลานกระบือนะครับ ก็จะมาฉีดคุมค่า ข้าว12วันนะครับวันนี้เดี๋ยวผสมยาให้ดู1ถังเนาะ200ลิตรนะครับผสมใส่ถังเล็กก่อนนะก่อนไปผสมใส่ถังใหญ่นะครับ วันนี้จะฉีดก็จะเป็นตัวคูณ3ไทลาโซนนะครับผมเพียไฟแอสโตนะครับ แล้วก็พระเอกตอนนี้ไก่ทองนะครับผมอันดับแรก ใส่ถุงมือก่อนต้องมีถุงมือเวลาผสมยา รู้ไหมทำไมต้องใส่ถุงมือเวลาผสมยา
เพราะว่าเดี๋ยวยามันอ่ะจะไปเลอะมือเข้าตามซอกลงซอกเล็บอันตราย
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าใส่ถุงยางอ่ะมือจะเป็นอย่างนี้
อ้าม
ตลกกันพอสมควรแล้วนะครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จำไว้นะครับอย่าไปใช้ถุงยางเพราะถ้าใช้ถุงยางมือจะเป็นอย่างนี้
ห้าม
โอเค ใส่ ถุงมือแล้วอันดับแรกยาตัวแรกที่เราจะใส่กันจะเป็นไก่ทองนะครับ1กองได้400ลิตรนะ มันมี10เม็ด นะครับเดี๋ยวอันดับแรกใส่5เม็ดพอ นะครับ1ถัง เดี๋ยวให้ดูการละลายของมันด้วย เป็นเม็ดแบบนี้ นะครับหย่อนไปเลย เดี๋ยวให้ดูการละลายของมันนะครับ ฟูขึ้นมาเลยตัวนี้ปรับสภาพน้ำได้ดีนะ ไก่ทองนะครับ ตัวที่2คูณ3นะครับในคูณ3เนี่ยจะมียาอยู่3ตัว3กระปุก มียาอยู่4ตัวนะครับ ตัวแรกที่เราจะใส่กันลงไปคือ K พาส โครโมโซน 48% นะครับตัวนี้
ไม่ใช่ดิถ้ายังบอกแดงๆ
ใส่เลย ตัวนี้เทอร์มิเนต ควินคอแลกบวกไพราโซซัลฟูรอนนะครับเป็นควินคอแลก 47% ไพราโซน 3% นะครับเป็น
พี่บอยที่มันต้นแดงๆยาอะไรวะ
ตุ้มละลายน้ำ ใส่ไปเลย นะครับ นี่ นะครับ5ตุ้มใส่ลงไปเลย ฟูยังฟูอยู่จากตัวไก่ทองนะครับแล้วก็เทอร์มิเนตเนี่ยเดี๋ยวมันละลายของมันเองนะครับ อีกตัวในคูณ3นะครับตัวนี้โทเลวีดนะครับ เป็น Bispyribac-sodium นะครับ100กรัม คือคูณ3ของเราอ่ะ1ชุดอ่ะไม่ต้องไปบวกอะไรเลยนะ โอเคมาดูกัน โอเคดุน
ทำไมอ่ะ
โอเค เรียบร้อยครบ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ตัวต่อไป ไพราโซซัลฟูรอนนะครับตัวนี้ นะเรา2 ซองซองละ50 กรัมใส่หมดเลย นะครับเป็น100 กรัมเนาะเทใส่ไปเลยต่ำๆเนาะ จะได้ไม่ฟุ้งตัวนี้ทำละลายง่ายอยู่แล้ว สุดท้ายแอสโตนะครับเพี้ยไฟ อันเนี้ยต้องใส่ตลอด ผมแนะนำเลยฉีดยาคุมฆ่าเนี่ยต้องใส่เพี้ยไฟนะครับ1 ขวดเนี่ยทำ4ถังได้น้ำ800 ลิตรนะครับอันนี้แบ่งมาละ250 ซีซีใส่ไปเลย ใส่ลงไป นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคน คนให้เข้ากัน โอเคเดี๋ยวไปเทใส่ถังกันนะครับไป ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วนะครับขาลงเนี่ยตายกันไปหลายคนเลย ไม่ทักกูเลย ปล่อยกูเล่นไปเลย ไม่ทักกูเลยตั้งแต่ถุงยางแล้ว
ทำไมไม่ใส่ทำไมต้องใส่ถุงมือนะ
ก็ถ้าใส่ถุงยางก็เป็นแบบนี้ นะครับจำไว้นะผสมยาต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าถ้าใส่ถุงยางมือจะจีบเข้ากันอย่างนี้จับขวดยาไม่ได้ เข้าใจมึงยังโอเค นั่นไง
มุกอันนี้มุกอันนี้มุก
มุกเหี้ยอะไรผิดจริงๆ แล้วก็ยืนดูกันเพลินไปหมด อ่ะโอเคเอาใหม่เดี๋ยวใส่อันนี้
ถ้าน้ำถังไหนไม่ใสใส่เลย
เดี๋ยว อ๋อ
ถ้าน้ำขุ่นๆไม่ต้องใส่ เพราะว่ามัน
โอ้
มาแล้วทีนี้มันก็จะแรงไปกว่าเก่าอีก
ยาเราการทำละลายดีมากนะครับอันเนี้ยหมดเลยเกลี้ยงโอเคใส่ไปแล้วเดี๋ยวดูพี่เขาลากสายไปฉีดกัน นะครับเดี๋ยวตามถ่ายให้ดู ขออนุญาตไปถอดถุงมือก่อนเดี๋ยวเจอกัน เพื่อการถูกสุขอนามัยนะครับ ผสมยาเสร็จแล้วเราก็ไปเอาสบีมาถีหมี สบู่มาถูหมูสบีมาถีหมีสแบะมาแถแหม สบู่มาถูมือแห่เหี้ยอะไรถูกแล้ว นะครับ โอเค เห็นกันไปแล้วนะครับการผสมยาเนาะการฉีดวันนี้ เรียบร้อยประมาณ20 ไร่นะครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ จบกันไปกับการฉีดยาเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูผลกันว่าฉีดไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ